ชานเกมเมอร์
มารอบที่แล้วไม่อยากไปโรงเรียน แต่รอบนี้อยากไปโรงเรียน หาวิธีไปโรงเรียนฮะ Need more cool ไปกันเลย อ๋อ อันนี้เลือกองศาเซลเซียสแล้วกัน เอาละ เอานี่ละ ไปเลย <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่อยากไปโรงเรียน แต่วันนี้อยากไปโรงเรียน <laughs> Yes วันนี้เป็นวันที่ Ariana Grande มาโรงเรียนนี่ แต่แม่ไม่ให้ไปโรงเรียนเพราะเมื่อวานเป็นไข้ ฉันควรโน้มน้าวแม่ ให้แม่ปล่อยฉันไปโรงเรียน เอาละมีอะไร ไปคุยกับแม่ โอเค เฮ้ย โอ้ map เหมือนกันเลยฮะ คล้ายๆกัน <laughs> ห้องนี้ ห้องนี้แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ห้องเดียวกันแหละ ไหน มีพัดลมด้วยโอเคโอ้นี่คุณแม่ดูหน้ายิ้มมาเลยเฮ้ยแม่ลูกชายแสนดีของแม่ไม่ได้ป่วยวันเนี้ย ขอไปโรงเรียนได้ไหมฮะ
ไม่ ลูกมีไข้นะ
เกลียดเสียงตัวเองตอนนี้แหละ <laughs> แม่แน่ใจเหรอฮะ ตรวจอีกครั้งได้ไหมฮะ
ไหนให้แม่ดูซิ อืม สี่สิบองศาใช่แล้ว แม่บอกว่าเป็นไข้ต้องอยู่บ้านนะลูก
นึกในใจ ฉันต้องหนาวได้มากกว่านี้แน่ๆ ฉันรู้แล้ว มาเปิดหน้าต่างทั้งหมดกันเถอะ <laughs> เอาแล้วไง <laughs> ได้เวลาเปิดหน้าต่างแล้วสิ เปิดหน้าต่างอ๋อโอเคอันหน้าต่างอยู่ไหนอะหน้าต่าง อ๋อนั่นไงนั่นไง โอเคหนึ่งบานนะฮะ โอเค เปิดแล้ว ตรงไหนอีกอะอ๋อ นี่นี่นี่โอ้ยสองบานเลยฮะ โอเคโอเค นี่ฮะหนึ่งบาน เอาติดติด <laughs> ติด เอานี่อีกบานหนึ่งโอเค ครบ ไปคุยกับคุณแม่ฮะ โอเค คุณแม่ฮะ เฮ้ย อีกสักทีนะฮะแม่
อะไรนะ
ตรวจวัดอุณหภูมิให้ผมสักทีได้ไหมฮะ เทอร์โมมิเตอร์เสียหรือเปล่าฮะ
ไหนดูซิ อืม สามสิบแปดองศาใช่แล้ว น้อยไปหน่อย แต่ก็ยังเป็นไข้อยู่นะลูก ต้องอยู่บ้านนะลูก
ฉันเดาว่าฉันต้องพยายามให้มากขึ้น บางทีฉันควรลองปิดไฟอ่ะ นั่นไง ปิดไฟ โอเค ไหน turn off the light ปิดไฟเจ็ดดวง โอเค ไหน ไฟ อ๋อ นี่ไง ไฟ ในห้องคุณแม่นี่แหละ <laughs> ง่ายๆ ใกล้ๆ โอเค ปิดตรงไหนอีกอะห้องไหนมีไฟ อันนี้นี่นี่ไฟอยู่นี่ นี่ปะอันนี้มันฮีเตอร์ปะอ๋อ นี่ไฟโคมไฟ โอเค อันนี้ก็โคมไฟ อ่าโอ้ได้เสียละไวอะตรงไหนอีกอะนี่ไฟเพดานโอเคไอสวิตช์อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง โอเค สวิตช์ตรงไหนอีกอะลงรถ ลงรถ ตรงนี้ต้องเป็นลงรถเหมือนกัน location อันนี้ไงไฟอ่ะ โอเค เอ้าสวิตช์อ๋อ โอเค นี่ไง เฮ้ย เหลืออันเดียวอ่ะ เอ้า อีกชิ้นอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อ เออนี่ไง นี่ไฟอ๋อนี่ไงสวิตช์อยู่นี่ โอเค ครบ ไปคุยกับคุณแม่ คุณแม่ฮะ แม่ฮะ เรียบร้อย แม่ฮะ
ไงจ้าลูก
เครื่องวัดอุณหภูมินะฮะ
อืม ไหนแม่ดูหน่อยสิ อืม สามสิบสี่องศา ลูกยังเป็นไข้นะ
เอาจริงดิ เอาล่ะ ต้องปิดเครื่องฮีเตอร์แล้วล่ะ เอาแล้วไงทีเดียว <laughs> ปิดเครื่องฮีเตอร์ turn off the heater สี่อัน อ๋อ ปิดเครื่องทำความร้อนสี่อันไหน อ๋อ นี่ไงใกล้ๆ โอเคหนึ่งอัน สบายๆ ตรงไหนอีกอะเฮ้ย นี่ไงนี่นี่ใช่ โอเคสองอัน ห้องน้ำมีปะเครื่องทำฮีเตอร์ ไม่ไม่มี มีแต่เครื่องทำน้ำอุ่นปะเอ้า ตรงไหนอีกอะอ๋อ นี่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 เจอแล้วจะปิดเข้าไปโอเคเหลืออันสุดท้าย อันสุดท้าย อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนข้างนอกเหรอ อ๋อ มีเออ นี่ไง นี่ไง โอเค ครบ คุณแม่ฮะ ปิดหมดแล้วฮะ หนาวแล้วล่ะตอนเนี้ย แม่ฮะ แม่ฮะ ผมเชื่อว่าเครื่องวัดอุณหภูมิพังแล้วอะฮะ
แล้วไงลูก
ก็แล้วช่วยเช็คอุณหภูมิได้ไหมฮะ
อืม ไหนดูซิ ยี่สิบแปดองศายังเป็นไข้อยู่กลับไปนอนได้แล้วลูก
นึกในใจ ว้าว ยังไม่อนุญาตอีกเหรอเนี่ย ต้องเปิดพัดลมแล้วล่ะ <laughs> ต้องเปิดพัดลมแล้วเหรอ เอาแล้วไง Turn on the fan โอเค ต้องเปิดพัดลม อ่า นี่ไงพัดลมหนึ่ง <laughs> ง่ายๆเลย ตรงไหนอีกอะอ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค ได้สองแล้วฮะพัดลมอยู่ห้องไหนบ้างเนี่ย แต่เห็นแวบๆอยู่นะ โอ้ นี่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 เปิดเข้าไป หนาวแน่นอนรอบเนี้ย เปิดเข้าไป <laughs> คุณแม่ฮะ เปิดพัดลมเรียบร้อย <laughs> คุณแม่ฮะ เฮ้แม่
จ้ะจ้ะวัดอุณหภูมิใช่ไหมแม่รู้ อืมไหนดูซิสิบสององศา ลูกหยุดรบกวนแม่สักทีเถอะขอร้อง
ท่าไม่ดีแล้วล่ะ ต้องทำให้ฉันหนาวมากขึ้นกว่านี้แล้ว โอ้ รู้แล้ว เตาผิงไง เอ้า เตาผิงอีกแล้วเหรอ <laughs> ไหนยังไง ดับเตาผิงฮะดับเตาผิงไงอะไหน เตาผิงที่เดิมเวลาเก่า ไหนไหนเตาผิง เฮ้ย ทางไหน อ๋อ นี่ไง นี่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 เตาผิงอะไร เฮ้ย ถังน้ำ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เอาน้ำ เอาน้ำ โอเค น้ำ <laughs> ดับเตาผิงเรียบร้อย ได้ห้าองศา คุณแม่ฮะ ดับเตาผิงเรียบร้อย หนาวละ ตอนนี้หนาว คุณแม่สุดที่รักฮะ ช่วยบรรจงวัดอุณหภูมิที่หน้าผากให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ เอาแบบเน้นๆเลยนะฮะ
โอเค
ขอบคุณฮะแม่สุดที่รัก
ไหนดูซิอืมหกองศาอุ้ยตัวเย็นไปอาบน้ำเย็นสิลูก เดี๋ยวลูกก็ถอดใจไปเองแหละ <laughs> ประชด
Great idea เลยฮะแม่ เป็นความคิดที่เยี่ยมฮะ แม่ประชดลูก เย้ย นี่อะไร ถอดเสื้อผ้าแล้วไปอาบน้ำเย็น โอเค เดี๋ยวไปถอดเสื้อผ้าก่อนฮะ เอานี่ไงตู้เสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้า <laughs> เป็นตัวนูบเลย โอเค อาบน้ำอาบน้ำ โอเค ที่เดิมเวลาเก่า <laughs> อาบน้ำเย็นเหรอ หน้า หน้าเย็นมากฮะ คงจะหนาวมากเลยฮะ แม่ฮะ โอเคฮะแม่ ผมมั่นใจว่าตอนนี้ผมไม่มีไข้แล้วฮะ
ไหนให้แม่เช็คหน่อยสิ
ฮะแม่
ไหนดูหน่อยสิศูนย์องศาก็ตกกะปิ
เยอะ
ตอนแม่อายุเท่าหนูอะลบสองพันไปกินข้าวได้แล้วลูก
เยอะ นี่อะไร กินอาหารเช้า โอเค ไปกินอาหารเช้ากันฮะ ที่เดิมเวลาเก่า โอ้ อร่อย อร่อย กินเสร็จแล้วก็ต้องมากินน้ำ อ่า โอ้ ลบหนึ่งองศา โอเคฮะ คุณแม่ฮะ กินข้าวเรียบร้อยฮะ คุณแม่ฮะ กินข้าวเช้าแล้วฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกหนาวแล้วฮะ ตรวจให้อีกทีได้ไหมฮะ
รอบนี้ลูกแน่ใจแล้วใช่ไหม ไหนดูซิห้าองศา โอเคอยู่ ไม่ต้องกังวลไปลูก
รู้ไหมตอนนี้ผมเริ่มจะถอดใจแล้วฮะ แต่ฉันลืมเครื่องระบายอากาศไปได้ยังไงอะถ้าข้างในเย็นมันก็จะเย็นภายในบ้านไงล่ะ
ลูกมายืนจ้องทำอะไรอ่ะ ไปได้แล้วลูก เป็นประกาศไปได้
<laughs> นี่อะไรอะใส่น้ำแข็งลงไปในช่องระบายอากาศ โอเค เดี๋ยวนะ น้ำแข็ง ตู้เย็นสิ เดี๋ยวนะ ตู้เย็นอยู่นี่ เออแต่เอาเอาไม่มีกดอะไรขึ้น เอาเอาอะไรอะ อ๋อ ถาดใส่น้ำแข็ง ใส่ตู้ เอ้ย เอาใส่ไม่ได้ เอาอ๋อ ใส่น้ำ ใส่น้ำก่อน <laughs> ใส่น้ำก่อนปะโถ ใส่น้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นโอเคเย็นเร็วทันใจฮะโอเคได้มาแล้วโอเค
Wow.
เดี๋ยวนะช่องระบายอากาศอยู่ตรงไหนก่อนช่องระบายอากาศเหรอไหนอะช่องละอ๋อนี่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 โอเคใส่เรียบร้อยเปิดดูก่อนเรียบร้อยโอเคฮะคุณแม่ฮะแม่ฮะผมคิดว่าความเย็นมันแตกตัวภายในช่องอากาศแล้วล่ะฮะ
ไหนดูซิ สิบองศาออกไปจากห้องแม่ได้แล้วล่ะลูกความเย็นมันแตกตัวอะไรเป็นโมเลกุลเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องเอาจริงซะแล้วสิฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไรระเบิดเครื่องทำความร้อนด้วยถ่านหินเข้าไปที่สนามหลังบ้านสิ นั่นไงระเบิดเครื่องทำความร้อนไปเลยสนามหลังบ้านใช่ไหมฮะยาวไปฮะเดี๋ยวนะไปทางนี้ฮะเฮ้ยมีสระว่ายน้ำที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม <laughs> สระว่ายน้ำต้องเกี่ยวอะไรกับสระว่ายน้ำแน่เลยนี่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  <laughs> ยืนจ้องแป๊บต้องการอย่างนี้ใช่ไหมไอเด็กน้อยโอ้ระเบิดพูดกับเราด้วย เย้ย แล้วก็ไม่พูดอะไร burn สิครับมันต้อง burn เออนั่นแหละ <laughs> มันต้อง burn มันต้อง burn กลับไปหาแม่ฮะแม่ฮะเรียบร้อยแล้วฮะ ผมเผาไส้เฮี้ยนเลยฮะแม่ <laughs> แม่ฮะมันไหม้หมดแล้วฮะ <laughs> แม่ฮะแม่ฮะวัดอุณหภูมิฮะ
ไหนดูซิลบสองร้อยยี่สิบไปนอนได้แล้วลูก
<laughs> ต้องหนาวมากกว่านี้ต้องหนาวมากกว่านี้อีก ยังไงทีนี้ต้องหนาวมากกว่านี้อันนี้ยังไงเอาถังไนโตรเจนเหลวไปใส่ในสระในโรงรถอ๋ออยู่ในโรงรถโรงรถเดี๋ยวเฮ้ยโรงรถอยู่ทางนี้โอเคโอเคนี่ไงถังไนโตรเจนเหลวเออเสียงอะไร <laughs> ดูทำหน้า โอ้โหหนักหนักโอ้เดินช้าเลยฮะเอื้อ <laughs> โอ้โหหนักหนักด้วยความพยายามฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไอเครื่องอันนี้ที่เราระเบิดไว้เนี่ยเราจะเออเอาเอาติดติดติด <laughs> ติดติด โอเคไฟยังลุกอยู่เลยฮะ เอาเอาติดอะไรโอ้ปะโถจะติดอะไรเนี่ยเอ้ยเจอแล้วเจอสระแล้วฮะเจอสระแล้วฮะโอเคเอ้าแล้วใส่ตรงไหนอะอ๋อนี่นี่นี่ปุ่มอยู่นี่โอเค นี่ไงใส่เข้าไป อะจึ๊บโอ้โหเย็นเจี๊ยบไปคุยกับแม่
Wow.
โอเค <laughs> เย็นไหมล่ะทีเนี้ยต้องมีหนาวกันบ้างละคุณแม่ฮะคุณแม่ แม่ฮะได้โปรดวัดอุณหภูมิให้ผมหน่อย
ไม่นะ
อ้าวทำไมไม่วัดอ่ะคุณแม่ฮะได้โปรด
อ่ะโอเคก็ได้สามร้อยยี่สิบองศาลูกยังเป็นไข้อยู่หยุดเสียเวลากับแม่แล้วไปนอนซะ
เย้ยรู้ไหมฉันคิดว่ามีร้านค้าข้างนอกต้องมีสิ่งที่ฉันต้องการแน่ๆเลยต้องไปเช็คซะหน่อยละ เอาแล้วไง <laughs> ไงทีนี้หาบางอย่างในร้านค้าข้างนอกร้านค้าข้างนอกเหรอนอกบ้านเหรอไหนมีร้านเหรอเออนี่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 มันมีร้านขายของตรงนี้ด้วยเหรอไม่เคยสังเกตสวัสดีฮะ
เฮ้ยนายอยากได้ความเย็นสินะ
โอ้ใช่ราคาเท่าไหร่ฮะ
อาจเป็นล้านนายจ่ายได้ใช่ไหม
แน่นอน
ได้แหละเฮียจัดให้เรามีระบบส่งด่วนพิเศษ
<laughs> พัดลมยักษ์ โคตรพัดลม <laughs> อย่างใหญ่ โอ้ระบบส่งด่วนพิเศษ โอ้โห มีติดตั้งให้พร้อม พัดลมทำงานนะ โอ้โห อย่างเย็นน่ะ โอ้โห บรรยากาศ โอ้โห ไง ความเย็น ความเย็นนี้มาจากไหน จ่ายเป็นล้านนะ <laughs> คุณแม่ฮะ เย็นพอไหมฮะ เริ่มหนาวแล้วฮะ แม่ไม่รู้สึกหนาวเหรอฮะ
จะบอกให้แม่เช็คอุณหภูมิให้ใช่ไหม แม่รู้
ใช่ฮะแม่ เช็คอุณหภูมิให้หน่อยนะฮะ แม่รู้ใจ
ไหนดูซิติดลบพันกว่า ลูกมี เอ่อ มี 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 ยังมีไข้อยู่นะ ต้องอยู่บ้านแล้วลูก
อ้าวซะงั้น <laughs> ไม่มีทางเลือกแล้วแฮะ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยฉันได้ตอนนี้ <laughs> พระเจ้าแล้วทีเนี้ยเล่นใหญ่แล้ว <laughs> อันนี้อะไร อธิษฐานต่อผู้ทรงอำนาจทั้งหมด <laughs> รู้เลยว่าจะต้องไปตรงไหนนะฮะ นี่ไงฮะ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อานุภาพทั้งหลาย ฉันขอความช่วยเหลือจากท่าน เอา หลับ <laughs> หลับ เทพหลับ <laughs> เขาหลับอยู่หรือเปล่านะ <laughs> หลับสิ ใช่เลย หลับฝันดีด้วย ฟี่ โอ้เทพหลับ <laughs> หลับ ท่านเทพตื่นเถอะครับ ท่านเทพตื่นเถอะ ใครบังอาจมารบกวนการนอนของฉันเนี่ย โอ้ขอโทษครับ เป็นเสียงผมเองฮะ เจ้าต้องการอะไร อ่า ใช่ แค่มีหิมะก็ทำให้อากาศหนาวน่าจะดีนะฮะ เฮ้ย จัดไป เอาไปเลย ความเย็น หนาวพอไหม หนาวสะใจอะโอ้โห คลึ้มไปด้วยหิมะ โอเคฮะ คุณแม่ฮะ คุณแม่ฮะ ผมยังพอมีหวังอยู่ไหมฮะ
มีมีลูกโอเค ไหนดูซิโอ้ ติดลบสองพันกว่า ว้าว คุณไม่มีไข้แล้วนี่
Yes!
แม่ล้อเล่นน่ะ
คุณแม่เป็นคนตลกซะแล้วไง <laughs> ไม่ ต้องการอีก ต้องการความเย็นอีก <laughs> ต้องการความเย็นอีก <laughs> อันนี้ยังไงอะเอาผ้าห่มปิดดวงอาทิตย์เหรอ เฮ้ย ผ้าห่มมันปิดดวงอาทิตย์ได้เหรอ ไหนไหนไหนไปดูหน่อยดิ Ariana Grande ต้องการฉัน ฉันต้องทำให้มันสำเร็จ เอามีปุ่มกด เอากดหมุนหมุนหมุน ต้องการเย็นอีก เอาอีก หมุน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  <laughs> เธอต้องการฉัน กดเข้าไป นี่แน่ ไปเลยฮะ อุ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะ โยนไปไหน <laughs> โยนออกนอกโลก <laughs> ออกไปบังบังพระอาทิตย์เอาไว้ <laughs> โอ้ เอาแล้วเกิดไงขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถ้าไม่มีพระอาทิตย์แล้ว เอาก็มืดเลยสิ เอาเป็นไงมืดสมใจไหมฮะ โอเคไหมฮะ นี่ จะได้ไปโรงเรียนสมใจไหมฮะตอนนี้ สาวๆรอเราอยู่ฮะ Ariana Grande <laughs> คุณแม่ฮะ
ไหนดูซิติดลบแสนกว่า โอ้โห โอ้ จริงๆแล้วลูกไม่มีไข้นี่ ถ้าอย่างนั้นไปโรงเรียนเถอะ
Yes เย่เย่ในที่สุดก็ได้ไปโรงเรียนแล้ว เย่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  ไปโรงเรียนนะ <laughs> ไปเลยฮะ ไปโรงเรียน เออ ทุกทีไม่ต้องไปโรงเรียน อันนี้ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง รถ รถ รถโรงเรียนอยู่นี่ โอเค รถโรงเรียนอยู่นี่ฮะ ขึ้นเลยฮะ เย้ ได้ไปโรงเรียนแล้ว ไปหาสาว ในที่สุด เราก็ปิดพระอาทิตย์ได้ เออ เอา น้ำแข็ง <laughs> Good ending อาจจะนะ <laughs> เอาจบแบบนี้เลยเหรอ แช่แข็งทั้งโลก <laughs> อย่างฮา โอเคฮะ ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วฮะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะฮะ บ๊ายบาย
ชานเกมเมอร์